สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะมื้อนี้จินดาสิมาพาแกงส้มผักกระเฉดเนาะค่ะใส่ไข่ปลาตะเพียนเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเครื่องวัตถุดิบเนาะค่ะมีกระชายเนาะค่ะมะขามเปียกพริกแกงส้มเนาะค่ะ ไข่ปลาตะเพียนเนาะค่ะล้างสะอาดเรียบร้อยเนาะค่ะพร้อมกับผักกระเฉดค่ะ ค่ะมาลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะใส่น้ำลงไปในหม้อเลยเนาะค่ะ ค่ะมาเติมเครื่องปรุงค่ะใส่ผงชูรสค่ะ รสดีหนึ่งช้อนเนาะค่ะ ค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายเนาะค่ะ ค่ะจักสามช้อนเนาะค่ะ ค่ะใส่ซีอิ๊วขาวเนาะค่ะหรือซอสปรุงรสก็ได้เนาะค่ะ ค่ะตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะมาใส่กระชายที่โขลกไว้ลงไปเลยเนาะค่ะ ตามด้วยพริกแกงส้มเนาะค่ะ ค่ะมาละลายพริกแกงจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ ค่ะรอให้หม้อเดือดเนาะค่ะ ค่ะมาใส่ไข่ปลาลงไปเลยเนาะค่ะ ไข่ปลานี่ก็ครึ่งกิโลเนาะค่ะ ค่ะนี่ไข่ปลาก็ใกล้สุกแล้วเนาะค่ะ ค่ะมาคนหม้อซิมรสจักหน่อยเนาะค่ะขาดรสใดก็ค่อยเติมเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็สุกได้ที่แล้วเนาะค่ะ ค่ะจัดผักกระเฉดใส่ถ้วยเลยเนาะค่ะ ค่ะตักน้ำแกงราดลงไปเลยเนาะค่ะ นี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ทุกกำลังใจเนาะค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขหลายๆค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวค่ะ ไปพบกับแม่ครัวคลิปหน้าเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ